จาก EP ที่แล้วนะครับที่เราเนี่ย เอาฟิล์ม Kodak colorplus มาถ่ายนะวันนี้เราจะมาลองกันว่าฟิล์ม Fuji Color C200 เนี่ยถ้าเราตั้งที่ iso 50 เนี่ยแล้วมาถ่ายเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับวิธีการตั้งง่ายๆเลยวันนี้เราจะมีกล้องนี้มาครับ มาหน่อยโอเคเดี๋ยวมาหน่อยโอเคซึ่งกล้องนี้เนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมข้างหน้าตัวนี้เนี่ยหน้าเลนส์เนี่ยเราจะมีเขียนอยู่ว่าเลขอยู่เห็นไหม iso เห็นไหมถ้าเราปรับปกติเราต้องปรับเท่าไหร่เราปรับที่ปกติเราปรับที่200ถูกไหมนะครับแต่สูตรของผมก็คือเราฟิล์ม200นะแต่เราตั้งถ่ายที่50นะเราต้องตั้งอย่างนี้ ปึ๊บ เห็นไหม วัดแสงที่50นะครับแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า โทนจะออกมาเป็นยังไงนะครับ โอเค เราเอาฟิล์ม200ใส่ลงไปนะครับเห็นไหม200นะครับ ใส่ลงไปโหลดเข้าไปนะครับ นี่แค่นี้นะ แล้วเราก็ปิดออกมาอย่างนี้ นี่ มันจะล็อกเข้ามาหนึ่งอันแล้วเราก็ปิดลงไป เรียบร้อยแล้วเราก็ถ่ายได้เลย ว้าว